สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้จะพาพี่น้องมาชมการเชิดสิงโตนะครับ ที่งานตรุษจีนนะครับ เยาวราชในปี พ.ศ. 2568 นะครับ มีการเชิดสิงโตนะครับ เพื่อไปให้พรนะครับ ร้านค้านะครับ ที่เยาวราชนะครับผม เชิญชมได้เลยนะครับ สวยงามมากเลยครับผม สวยงามมากนะครับ เข้าไปแล้วครับพี่น้อง เข้าไปแล้วครับ นี่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเชิดมังกรทองนะครับ เชิดมังกรทองนะครับ ดูนะครับ สวยงามมากเลยครับผม ที่ตรุษจีนเยาวราชนะครับ ปี พ.ศ. 2568 นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ชมดูได้เลยนะครับผม ต่อไปก็เป็นคิวของมังกรทอง ชมกันได้เลยนะครับ ออกมาแล้วนะครับ สิงโตออกมาแล้วครับ ต่อไปก็เป็นคิวมังกรทอง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม